ลุคใหม่สาวโอปอล์ ปาณิสราสวยแซ่บแทบจะหยุดหายใจ มีวินัยอย่างมากจนสามารถกลับมามีหุ่นดีปังได้อีกครั้งสำหรับพิธีกรชื่อดังโอปอล์ ปาณิสรา ที่แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแต่ไม่เคยปล่อยตัวเองไปตามกาลเวลา ดูแลตัวเองและรูปร่างอย่างดีมาโดยตลอด ล่าสุดหุ่นกลับมาปังจนหลายคนอยากจะรู้เคล็ดลับกันเลยทีเดียว และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวโอปอล์ เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำวันพีซสีครีม พร้อมท่าโพสแซ่บๆ ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า หลงรักผิวตัวเองที่สุดได้ทุกเฉด หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิไอคอนลุกเป็นไฟกันมากมาย และต้องบอกเลยว่าภาพนี้ของสาวโอปอล์นั้นเธอสวยจริงๆ และวันนี้ทีมงานของเราได้นำภาพของเธอมาให้ชมกัน จะสวยแซ่บเบอร์ไหนมาดูกันเลยค่ะ